สวัสดีครับคุณกรณ์
สวัสดีครับ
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 คุณกรณ์ฟังอยู่แถวไหนครับ
ผมอยู่นนทบุรีครับผม
นนทบุรีคุณกรณ์มีอะไรอยากจะคุยกับเราพูดมาเลยครับ
อ๋อครับ ก็พอดีเป็นคริสเตียนคนเดียวในในบ้านนะครับ ก็คือบ้านอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ครับผมก็ ก็เป็นตระกูลแบบญาติอยู่อยู่รวมกันหมดเลยประมาณน่าจะสามสิบคนได้ แล้วทุกคนเป็นพุทธครับ แล้วก็ ที่บ้านเนี่ยอยู่ติดวัดเลยครับสองวัดด้วยกัน คือมีวัดทางใต้กับวัดทางเหนือที่อยู่ที่อยู่ติดนะครับ แล้วก็ เป็นวัดที่ตระกูลอุปถัมภ์มาตั้งแต่รุ่นคุณทวดอะไรเงี้ย ก็คือหมายถึงว่า มีศาลาที่เป็นนามสกุลของเราอยู่ที่วัดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนตอนคุณยายเสียก็บริจาคเงินสร้างศาลาแบบหลักล้านเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มีมีทั้งแบบรูปวาดเราตอนที่เราบวชเณรสมัยตอนที่เรายังไม่เชื่อพระเจ้านะครับ อยู่ที่อยู่ที่วัดด้วยหมายถึงว่าเป็นเป็นจิตรกรรมฝาผนังอะไรเงี้ยที่เขาวาดตระกูลผู้สนับสนุนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ช่วงช่วงก่อนที่เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ มีประสบการณ์เขาเรียกอะไรมีมีเซนส์อะมีเซนส์เรื่องวิญญาณอะก็คือจะจะเห็นผีด้วยจะ รู้สึกมีอะไรรบกวน แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นคนดูไพ่ด้วย หมายถึงว่าตัวเองตัวเราเองอ่ะเป็นคนดูหมอด้วย รับดูหมออะไรเงี้ยก่อนที่จะมาเป็นคริสเตียน แต่พอเหมือนแบบ เรามาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย เราก็เลย ปฏิเสธทุกอย่างเพราะเรารู้มันผิดอะไรเงี้ยครับ แต่เราก็พอเรามาเป็นคริสเตียนบอกว่าเราก็มีของประทานเรื่องนิมิตเรื่อง ได้ยินเสียงสัตว์เรื่องอะไรบางอย่างเนี่ย ซึ่งก็เคยปรึกษาอาจารย์ที่โบสถ์อาจารย์ที่โบสถ์ก็บอกว่าเหมือนเราอาจจะเป็นคนที่ มีความไวในเรื่องนี้ครับ ในเรื่องของเรื่องเรื่องเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ พอช่วงมาเป็นคริสเตียนใหม่ๆเนี่ยก็เหมือน เหมือนมีสงครามอ่ะเพราะเราก็จะเห็นวิญญาณมาแบบ มามาป่วนเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ตรงวัดวัดที่อยู่ติดบ้านเนี่ยครับก็เอาพระอะไรนะพระเวทอะไรสักอย่างที่เขานับถือมา <laughs> ที่เป็นนิ้วที่มาพระเวสสุอะไรตัวอะไรไม่รู้เราก็เรียกไม่ถูกมาตั้งด้วยอะไรเงี้ยยิ่งแบบเราก็รู้สึกว่าจะโดนรบกวนแล้วแบบ ช่วงนั้นอ่ะเราก็เป็นซึมเศร้าเลยครับป่วยซึมเศร้ารู้สึกมีอะไรรบกวนมาแล้วก็แบบ อาจารย์ที่โบสถ์ที่โบสถ์ผมก็จะมีเรื่องของความเชื่อเรื่องแบบการวางมือการขับผีด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนก็อาจารย์ก็ช่วยช่วยขับแล้วก็ เหมือนอาจารย์ก็ให้อธิษฐานทุกครั้งที่เราเห็นวิญญาณมาก็ให้อธิษฐานขับไล่ไปในนามพระเยซูอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ ตอนนี้เชื่อมาสี่ปีแล้วก็คือ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็คือพอผ่านมาสี่ปีที่เราก็ตอนนี้เราก็อ่านพระคัมภีร์อ่านไบเบิลจบแล้วแล้วก็แบบ พยายามท่องจำไบเบิลแล้วก็แบบ พยายามใช้พระคำสู้อะครับ แล้วเราก็คือเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่ามารมันก็เอาพระคำมาสู้กับเรา <laughs> เช่นแบบ เราเคยมีแบบมีเรื่องผิดใจกับคนในโบสถ์แล้วก็ อยู่ๆก็มีเสียงเข้ามาในในหัวเราว่าแบบ พระเจ้าอยู่ข้างเรา ยังไงเราก็ชนะจัดการมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่เสียงพระเจ้าแล้วนี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นมารอะไรเงี้ยเราก็อธิษฐานกับพระเยซูครับแต่เพราะเราก็เคยอ่านในพระคัมภีร์พระเยซูก็โดนมารเอาพระคำมามาหลอกเนาะแต่พระเยซูก็ไม่หลงกลเงี้ย แล้วสุดท้ายตอนนี้ก็คืออาการซึมเศร้าก็หายขาดไปแล้วแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ห่วงก็คือที่บ้านเราก็ยังผูกคือยังไม่มีใครมาเชื่อเป็นคริสเตียนตามเราอะครับที่บ้านก็ยังแบบผูกพันกับวัดนี้ล่าสุดก็ยังแบบทำบุญให้ตาให้ยายที่วัดนี้ซึ่งเราก็ต้องไปร่วมด้วยเพราะว่าพอเราไม่ไปร่วมเราเราก็คือไปเฉยๆแต่เราไม่พนมมือไม่ไหว้พระไม่อะไรเงี้ยครับเราก็แบบเหมือนเขาคือคือปีแรกๆอ่ะไม่ได้ไปเขาก็จะมองว่าแบบ เปลี่ยนเป็นคริสเตียนแล้วเนรคุณเหรอ <laughs> อะไรเงี้ยไม่นับถือบรรพบุรุษแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปให้เขาเห็นว่าเรายังรักบรรพบุรุษนะแต่เราระหว่างที่เขาสวดมนต์กันเราก็อธิษฐาน
อืม
<laughs> อธิษฐาน ให้พระเจ้าเมตตาดวงวิญญาณบรรพบุรุษเราอะไรอย่างเงี้ยก็ยังสู้มีความต่อสู้ในเรื่องของก็คือตอนกลางคืนเนี่ยบางทีก็ยังเห็นรู้สึก อะไรเข้ามาแต่เราก็ขับไล่ไปอะไรอย่างเงี้ยโดยจะมาเวลาที่เราป่วยเราอ่อนแอหรือช่วงนั้นเราเครียดหรือเรามีปัญหาในโบสถ์บางอย่างเนี่ยก็จะรู้สึกจะโดนจะโดนรบกวนอะไรประมาณเนี้ยครับก็ อันเนี้ยก็ก็อยากได้คำแนะนำจากอาจารย์ด้วยว่าเอ๊ะพวกเนี้ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆใช่ไหมหรือเราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมและการที่เราเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วหรือตระกูลเราผูกพันกับ วัดมากๆโดยที่เรายังเป็นตัวเล็กๆในตระกูลที่เรายังแบบ ไม่มีปากเสียงในการที่จะแบบ เปลี่ยนใจให้เขามาเชื่อพระเจ้าอะไรประมาณเนี้ยครับก็อยากได้คำแนะนำจากอาจารย์ว่าแบบ ถ้าเราอยู่ในแบบจุดอย่างเงี้ยเราเราจะทำยังไงได้บ้างครับผม
อืม เดี๋ยวก่อนไปฟังอาจารย์วลัยคุณกรณ์ได้ยินเสียงผมนะครับ
ได้ยินครับ
คุณกรณ์ผมถามนิดนึง อะไรทำให้คุณกรณ์มาเชื่อพระเยซู
ก็ช่วงนั้นป่วยป่วยเป็นซึมเศร้าอะครับ ครับ
ครับ
ป่วยเป็นซึมเศร้าแล้วก็แล้วก็แบบรู้สึกหาทางออกไม่ได้เงี้ยแล้วตอนนั้นแบบก็คือ ไปปฏิบัติธรรมไปทางพุทธไปอะไรเงี้ยก็ไม่ดีขึ้น
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนั้นพอดีรู้จักกับพี่คนหนึ่งซึ่งซึ่งเขาเคยเปิดเป็นซึมเศร้าแล้วเขามามาเชื่อพระเจ้าอะครับแล้วเขาหายก็จริงๆเอ่ยชื่อได้แหละเขาพี่เป๊ะอะครับเป๊ะเป๊ะศตวรรษที่เป็นดาราครับ
อืมครับ
พอดีทำงานด้วยกันแล้วเขาก็เลยเหมือน เหมือนชวนมาโบสถ์แล้วพอเราได้มาโบสถ์แล้วก็ ก็มามามา ที่โบสถ์เนี่ยก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของเรื่องของการวางมือกันอะไรเงี้ยพอวางมือก็ดีขึ้นนะครับพอดีขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่า พระเจ้าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังต้องการที่จะมาให้รักษาเราแล้วเราก็คือรักษาตอนนั้นคือกินยาในทาง ในทางหมอด้วยพบแพทย์ด้วยแล้วก็รักษาในทางพระเจ้าด้วยแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายก็ดีขึ้นจริงๆครับผม
อืม ก็เลยตัดสินใจเชื่อพระเยซู
ใช่ครับ
อืม โอเค แต่ว่ายังมีหลายอย่างที่ยังเป็นประสบการณ์เดิมของคุณกรณ์เนาะที่วันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ Inbox ที่ CBNThailand